We mash up the place, turn up the bass and make them all have
You can be my new thing.
อ่าฮะก่อนอย่าเพิ่งกอคลิปนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหากลางรหัส Free Fire กลางรหัส GTA นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมชื่อนนท์นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อผมได้เลย ชื่อเฟซก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะ นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมารหัส กลางรหัสเกมรหัส Free Fire รหัสGTA นะครับ ก็ลองมาติดต่อผมได้ดูนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันเลย ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AND Gamer นะครับวันนี้ก็จะมานะครับแจก Discord ดีๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ skin แปลกใหม่นะครับแล้วก็พวกโปรพวก mod อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเข้ามาดูในดิสนี้ได้เลยกับดิสนี้ที่มีชื่อว่าราชา mod นะครับก็ ดิสนี้นะครับเป็นดิสฟรีนะครับก็จะมีลงของต่างๆเอาไว้นะครับเป็น ปุ่มทับอะไรพวกนี้ครับก็จะมีลงเอาไว้นะครับแต่ น่าจะยังไม่ได้ลงมาเนาะ ก็จะมีแจกพวกแบนเนอร์ฟรีด้วยนะครับก็ แบนเนอร์ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับก็ เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคนแบนเนอร์ แล้วก็เอา ขอโทษทีครับเมื่อกี้กดผิดแล้วก็ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะมีการอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ของ Discord ด้วยครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ จะดูประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็ มีหลายเยอะแยะเลยแล้วก็มีแนว 18 บวกด้วยนะครับทุกคนเอ้ยผมมีเมาส์เนาะผมลืมไปถ้ามีแนว 18 บวกด้วยอย่างนี้นะแต่ผมจะไม่เปิดให้ดูแล้วกัน ครับเดี๋ยวช่องผมบินเนาะก็ช่องเพิ่งเปิดเดี๋ยวผมบินนะทุกคน โอเคนะก็จะมีพวกนี้ครับ มันจะมีพวกนี้ด้วยนะทุกคน ยิงดิสกับดิสอะไรเงี้ยมันมีด้วยนะยิงเบอร์มันก็มีด้วยนะทุกคน แล้วก็ skin นะเดี๋ยวผมเปิดนะครับก็จะมีพวกไอคอนด้วยนะเห็นไหมไอคอนหมัดนี่ผมเปิดให้ดู นี่เห็นปะ ไอคอนหมัดอย่างเท่ทุกคนดูมันไง แล้วเขาก็จะแจกอย่างนี้แหละครับก็ ดิสนี้ชื่อว่าราชา mod นะครับ อ้าวกดผิดอีกแล้ว ก็พอดีอันนี้เป็นดิสของฟรีแลนซ์นะครับ อะไรกันนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนสักครู่หนึ่งนะทุกคนก็นี่ครับ เห็นไหมครับ mod skin เนี่ย ก็จะมีสูตรด้วยครับนี่สูตร นี่สูตรเห็นไหมมันก็จะลงสูตรเอาไว้ครับจะประมาณนี้สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ skin ชาย มี skin ชายด้วย นี่ครับเขาก็จะลงเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับมี skin แนวแปลกใหม่แนวหลุดโลกด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยก็มีนี่ด้วยหัวหมีอะไรพวกนี้ เนี่ยก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะครับนี่เห็นไหม นี่ เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับดู ก็เป็นแนวแปลกใหม่ดีเนาะก็นี่ skin ผู้ชายนะครับนี่ก็จะเป็น skin ผู้หญิงบ้างนะครับก็ นี่น่ารักสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็ ใครอยากได้นะครับมีแนวหมอแนวมงแนวหมออะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ ก็ skin แก๊ง เนี่ยครับก็จะมี skin แก๊ง แต่มันใช่ skin แบบ hood สูทอะไรแบบใน FiveM นะมันไม่ใช่นะอันนี้จะเป็น skin แก๊งแบบ ของแซนโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ส่วนต่อมาเป็น skin ตำรวจนะครับก็ เท่อย่างนี้เลยทุกคนก็ เท่อย่างนี้เลยอ่ะ ก็จะมีรถด้วยนะก็จะมีบุ้ง mod รถด้วยนี่ เห็นไหมเนี่ยก็จะลง mod รถไว้ด้วยนะมี mod รถแต่งด้วยนะผมจำไม่ผิดเห็นรถมอไซค์ปุ๊บนี่ครับ รถแต่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ เห็นหน้า อ๋อน่าจะไม่มีแล้วล่ะเขาน่าจะเอาออกไปแล้วหรือลิงก์มันหมดก็ไม่รู้นะ ก็จะประมาณนี้แหละครับก็มีอาวุธด้วยเนี่ยอาวุธไอคอนอาวุธปืนเนี่ยคาตานะผมเปิดคาตานะให้ดู นี่เป็นไหมครับเป็นไอคอนนะก็จะมีเนี่ยครับ อาวุธ ไปดูวิธีการลงกันได้ใน YouTube นะครับเดี๋ยว ประมาณนี้ก็ skip นะครับระบบอะไรใครอยากเปิด เซิร์ฟก็มาดูในนี้ได้นะครับมีการเปิดเซิร์ฟด้วยนะก็ราคายศ 4K ก็มีนะครับมีการซื้อยศด้วยนะ ถ้าใครอยากซื้อก็ทักมาหา คนเป็นเจ้าของได้เลยแอดมินเนี่ย นี่อะไรโฟลเดอร์ ครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง ANT Gamer นะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจก Discord ดีๆอีกนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ